สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศอย่างนี้ตอนหับเขาจะช่องของพลชาวนาคือเก้าพ่อแม่พี่น้องเลยเมื่อนี้บุพเพก็ได้มาเห็นงานแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยมาเห็นงานทางเฮือนเบามานพ่อแม่พี่น,อน้องเลยอพดีว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็นได้ซอยทางเฮือนเบามานเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย่น,นก็นผ่านทางน้องเสลาให้น้องเสลาเป็นสะพานบุญใ,ใ,ให้พ่อแม่พี่น้องเลย โอเคพ่อ okay, พี่น้องเราบกับเบิ่องบนชมเหมกันเลยนะ uh, เนาะพ่อพี่น้องเอ่อเพือนประมาณเบิ่งกับเปิ่นซอยให้ทหั้งเฮ็ดพวกพ่อพี่น้องเลยอ้อมเฮือนเลยพ่อพี่น้องเลยอ่าโอเคพ่อพี่น้องบ่งชุ่มเกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ยว้าพ่อพี่น้องครทั้ทงส่างเปิ่นกเ็เฮ็ดอ้วนเป็นทีเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางหน้าบ้านนี่นะเนาะเปิ่นก็เฮ็ดแล้วเปิ่นก็อ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องป๊าส่างบป็นทคักลีพ่อพี่น้องครัักลิบ่พอนะ ผมไม่น้องเงยมาเห็ดแป๊บเดียวไวเลยรีผมไม่น้องเห็ดวานนี่นี่ปาะบักพลกับเปิ่มาน้ำผมพี่น้องเพราะว่ามันงานกับายบอลนะบักพลกับเห็ดทางเฮือนน้องเค็มเพื่หละผมไม่น้องครูเบืนองกันผมไม่น้องเงนทางเฮือนประมาณเพิ่นกับเนาะผมไม่น้องครูตรงนี้เพิ่นกระตั้งเสาไปที่ร้อยผมพี่น้องครูตั้งเหล้วอะไรยังแต่ทารินอ้อมตะนางผมพี่น้องเอ้ยอ่าื่นเปิดปสิลงมืออ่องตะอ่องตะนางเลยเปิดอื่นเนาะ พ่อพ uh, okay, um, uh, ี่เราเนี like ่เพ uh, ิ่นกะจตงทางเข้าประตูเนาะพ่อพี Tools ่น้องโอเคพ่อ huh. พี่น้องเฮากะเข้าไปทักทายสบายดีทั้งสางเพิ่นเนาะเพิ่นกัอยู่ครูทางเฮือนเนาะไอ้ทางเฮือนบ่าวหมานพุ่นพ่อแม่เราไอ้ครูอยู่จุ่มกันอยู่เพราะว่าตอนนี้เวลากะกะเริ่มสิเลิกงานแล้วพ่อแม่เราสี่โมงเกือบ5:00นแล้วเนาะโอเคพ่อพี่น้องเฮากะไปทักทายสบายดีทั้งสางเพิ่นเลยพ่อแม่นเอาเอาะพ่อแม่เราไอ้ครู เสาเพิ่อนก็สั่งมาครบชุดผมพี่น้องที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องขัดลิเสาเสาหัวคงประมาณเนาะผมพี่น้องขัดลิพูับพี่น้องซ้ายมันก็มีครบนะครบผพี่น้องเออบุญเดียวกับคนกัเทตั้งเสาฝั่งนั้นแล้วที่เรียบร้อยผมพี่น้องเลยยังแต่ทางหลังบ้านเนาะผมพี่น้องเบื้อเพื่นกัตั้งเสาแล้วก็เอาตะหนังน้ำผมพี่น้องพู เออ้นกเสรลาเผ็ดยังได้เนาะความพี่น้องทางกุักทายสบายดีเนากสายหลานกันเลยความพี่น้องเลยเออควพี่น้องเป็นการเช็ดขั้วเผ็ดประตูเนาะทางเข่าเฮือนบาลานความพี่น้องเลยโอ้นกเสรละสบายดีเด้อนกเสร่าดีเดี๋ยวให้ยังนะน้ำแดงบ่เติมเติมกำกำลังขนาดเนาะนกเสร่า อ๋หวานนาอันนี้สูตรของอาเชล่าใช่ไหมเนาะเพิ่อเสียกับติ๊กเผื่อเสียกับติ๊กอ๋อู้กเผิ่อดูฮ่อผูกโอ้ยน้อเขาทักทายสบายดีทั้งใหญ่เพิ่นโอ้สบายดีเด้อสร้างพุดว่ามือสองเขาเลยโอ้เด็ดผักนี่โอ้ยน้องเพิ่นกถุงมือเสื่อมเองเลยเพิ่นกับผูตีนักเดาไปชั่งตื้นอันนี้เห็ดเห็ดเหัวบลูเห็ดอยังนี่กระปุดเห็ดประตูวะเห็ดประตูประตูหัวเนาะเออเสื่อมอปกับมือเลยเนาะ ตัวจเสียมือเองเด้อเลยปอพี่น <Abby at> ้องไปกระเสียมทีมงานของพ่อกสิเลิกเวียกเลยพ่อพี่น้องเอ้ยฝนกะได้เวลาแล้วอ่าพ่อพี่น้องสุดแต่ยาเพื่อนก็ธรรมดาเด้อเพฝนกับแต่ยาพวกนี้ประหยัดเวลาเตอบุนกะดูสวัสดีพ่อสวัสดีเด้อในมือสร้างใหญ่ของพวกเาพ่อพี่น้องเย คนับนลย้งวบ่เี่รันวอนี็โอ้ได้ๆคือคือยี่ยมเช่ลองนั่นนี่ลองน่นี่ลองบ่นฮะบ่เชื่อมันดีบ่สวัสดี้องสายทองมาคุมงานบ่เจ้าฮะเหอยพอกลับโรงแรงแล้วผมเ็นพี้องเอ้ยได้เวลาปักเปียกกัางานแล้วแต่ว่า ผลกับกำลังเชื hmm. ่อมประตูขั้วของประมาณเนาะพอแม่พี่น้องเห็ดคากะรี่ผลเห็ดกัปเอากไปสักทายสบายดีทั้งไอ้มานเพผนเนาะพอแม่พี่น้องเอากไปสักทายสบายดีทั้งไอผลเนาะสบายดีได้สบายดีโดยดีใจน้ำได้เด้อได้หัวได้ยังกะโดยไอ้ดีใจวายดีใจเนาะโอเคไอ้บอลงป่วนไออะไรกับใจได้เด้อเด้อเด้อ ่พี่น้องไอ้ตอนนี้ก็หายทางบ่าวพรเพิ่นอ่าเป็คนลงมือเองเนาะทางบ่อบพูดนี่ก็ชิบพานแล้วเป็นรุ่นเนียช้างนะประกบไหมประกบไหมโมเป็นรุดใช้ย่านแล้วแวบนี่ครใช้ข้างเดียวรุ่นรุ่นนอัตโนมัติบอสนะครับนุ๊กลงคนแะไรป่ะเนี่ยนั่นแหละลงคนเลยฮะใช่อยู่ทางหลังลงคนเลยอ๋อแล้วเป็นนักขึ้นว่าลงมาหนิ xem lạc <laughs> nữa ném luôn nem đúng hả? phải chu chẳng đâu gì bẩn bên rồi ôi chị nó ngon ngon ngay mồ bẩn ngon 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 nó ngon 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 này. ngon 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 บดมือบนนี่ฮะบอนั่งบงบนเสื่อมฮะอ่าตพี่น้องบึงอ่าอาจารย์เชียนเพื่อนโอ้อาจารย์อะไรอ้มัยี่กองเอ้โหมัดยู่กองมีนโอ้ีพผมขาบกองยนพี Thank <laughs> you. ตาหางอยู่จังตั้นหางเลยไลหนึ่งเนาะอยามันได้ยินแบบน้นเลย่างไม่ตัด่าง,างแป้ง็นบ่โอ้ <laughs> ช็อตปน่นะเนาะเียช็อตบ่นะเน,น <c oughs> มันชอตไดอ้มัน,มน,น,น <c oughs> เลเนาะเป็ดปองเลยเปนงไตันี้ก็ได้ลำตวเกาวันนี้จามือก ทุบบ่ยังยุกยังยุกหลายตัวไม่ใช่หรอลองเชื่อมบ่หรอไม่ใช่หรโอ้ตาบอดผมไม่ตาบอด่าเล็กกี่ช็อตนะมาเชื่อมค่ะอันนั้นน้องหลายติผอมเนาะเอาเล็กบางแล้วเอาตัวนาเป็นยังห่น้องหลายเชื่อมเองเวลาว่ามันมี้ะตัวนาเหล่าเล็กอันนี้นี่จะรุ่นบางไม่ใช่หรอ ตัวนามันก็มีใบผอมีดพี่อกเนาะดังมียุติราคากรสือแม้ราคามันก็สิต่างกันพี่น้องเลยเฮาก็ะสือสงบเฮมมามีสนิทกับน้ำแล้วพี่น้องเนาะมันต้องอยู่สร้างเซียนขึ้นกันแหละจอดได้ก็ได้น้ำขึ้นกันพี่น้องเลย โอ้ได้พี่น้องบาคพอนมาจอดเนะาะง,ง,งาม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 ประเทศโอ้ผู้เบิงหนึ่งน้ำหนึ่งพี่น้องนึงน้องหลานนี่กเลยไล่ตาเลยเช่เลยเนมเนมหนาวบเพราะเราจะไปจืดเลยเขียวดำดำเขียวเลย ได้บ่พอนได้บ่คแนนอเลยกับพ่อยังไงหลันใส่คนบ่้มาังเอขึ้โอเดียวกเบิงอะประตูตอนคําขึ้นยังไง ได้บ่กอทำดี้ถือว่าเก่งเดิมเนาะให้่ไรจอดมาได้ก็เล็กชอดบ่สรางว่พูดช่างพูดเองขักเนาะช่างพูดเพินบริโจดเนาะถูบุติจันติ โอเคเนาะพ่อแม่พี whoever, cioè, so ่น้องเอ้ยบุพเพนกะสิได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาไว้พบพพ่อนคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบุพเพนให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บุพเพนฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางนี้บุพเพนขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง